สวัสดีครับเปเป้นะครับวันนี้ก็ผมจะพาทุกคนนะครับเข้ามาเยือนนะครับสำหรับเคาน์เตอร์แบรนด์น้ำหอมนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันแต่ว่าเขามาเปิดสาขาใหม่ที่นี่ครับตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงแยกที่แบบว่าเออเขาเรียกว่าแยกริมคำใช่ไหมเป็นแยกที่แบบว่ารถติดกระหน่ำเลยครับตรงนี้ก็คือเป็นโซนธุรกิจของจังหวัดเชียงใหม่ที่สำคัญนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงบริเวณหน้าห้างเมย่านะครับแล้วก็อยู่บริเวณแถวๆนิมมานเนี่ยเนาะก็จะบอกว่าตรงนี้ถือว่าเป็นแหล่ง shopping center นะครับที่สำคัญเลยของเมืองเชียงใหม่เนาะและสำหรับวันนี้ครับผมก็จะพาทุกคนนะครับเข้าไปชมบรรยากาศของเคาน์เตอร์แบรนด์น้ำหอมของ MITH และก็โปรดนะครับซึ่งเขาเนี่ยมาเปิดสาขาครับแห่งใหม่เลยครับเป็นแห่งที่สองของเชียงใหม่นะ และสำหรับวันนี้เปเป้จะนะมาตำน้ำหอมตัวไหนของ MITH ไปหรือเปล่าหรือว่าของโปรดไหมเดี๋ยวตามไปดูกันครับ อ่ะตอนนี้ผมก็พาทุกคนเดินเข้ามาในบรรยากาศของห้างเมย่าครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเดินตามหากันซิว่า เคาน์เตอร์ของน้ำหอม MITH กับโปรดนะครับอยู่ตรงไหนเนาะแต่ที่ผมจำได้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะอยู่ตรงบริเวณชั้น G นะครับของห้างเมย่าเนาะคือจะพูดว่าไงดีล่ะ มันก็ เต็มไปหมดเลยนะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรกนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองไปเดินแบบตามกลิ่นดูแล้วกันนะว่าอยู่ตรงไหนไปตามผมมา ตอนนี้ก็เริ่มได้กลิ่นหอมๆนะแต่โซนนี้มันจะเป็นโซนที่แบบว่ามีแบบพวกแบบขายเครื่องหอมพวกแบบว่าธูปหอมพวก diffuser อะไรต่างๆคือมันจะค่อนข้างหลากหลายเนาะแต่ที่แน่คือมันจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ตอนนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ย เจอแล้วครับ <laughs> นี่เลยด้านหลังของผมก็จะเป็นเคาน์เตอร์ของ MITH และก็โปรดนะครับซึ่งจริงๆคือถ้าเกิดเข้ามาอีกทางหนึ่งก็จะใกล้กว่าแต่ว่าเมื่อกี้ผมเข้ามาทางหลักเนาะซึ่งจะเป็นตรงจุดที่เป็นแยกรินคำนะครับก็ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเดินดูบรรยากาศกันนะครับว่าเคาน์เตอร์แบรนด์ของ MITH และโปรดตรงสาขาเมย่าเนี่ยคือมันจะมีความอะไรยังไงแตกต่างกันไหม <laughs> นะครับสำหรับความแตกต่างมันต่างกันอยู่แล้วแหละนะตรงนี้มาโซนหนึ่งก็คือจะเป็นห้องไปเลยใช่ไหมเป็นแบบเป็นสัดเป็นส่วนไปเลยใช่ไหมแต่ว่าน้ำหอมเนี่ยก็คือก็จะมีคล้ายๆกันเหมือนๆกันนั่นแหละนะครับก็คือเต็มไปหมดเลยนะเออนี่เลยนี่ก็คือโซนของ MITH นะครับ นี่ อ่ะแล้วตอนนี้เปเป้ก็อยู่กับ บี เอ ในตำนานนะครับอุ้มนะใจเย็นสู้ได้นะ
สวัสดีครับ
หลายๆคนคงคุ้นหน้ากันอยู่แล้วนะ เดี๋ยววันนี้ผมว่าผมจะมาดูน้ำหอมสักตัวหนึ่งเห็นว่าตอนนี้ทาง MITH มีน้ำหอมตัวใหม่ แบบ run ออกมาแบบเรื่อยๆเลยตัวไหนคือน่าสนใจบ้างให้อุ้มแนะนำหน่อย
ได้ครับ ตอนนี้ถ้าเป็นตัวใหม่ล่าสุดก็จะมีตัวเป็นตัว
เออ
Aqua Blue ครับ ตัวนี้ครับ
Aqua Blue
เป็นผลงานของอ่า perfumer ที่ชื่อว่า Carlos Benner
Carlos Carlos Banham
อ่า Carlos Benner
อ่า คือสำหรับ Carlos Banham เนี่ยก็จะเป็นเบื้องหลังกลิ่นหอมๆหลายๆตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นอย่าง
Calvin Klein
ของ Calvin Klein ตัว Euphoria เนาะ
Polo อืม
Polo Polo Sport ที่ blend มาอย่างดีเลยพวกนี้นะ
ครับ
คือ
Frederic Malle
เออ Frederic Malle ด้วยเป็นเป็น
ใช่ครับ
high-end หน่อยเป็น
เป็น niche brand
niche brand อืมก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักฝีมือการปรุงแต่งกลิ่นของ Carlos Banham ดีอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่า สำหรับ Aqua Blue เนี่ย เป็นไงบ้าง
จะเป็นไงใช่ครับ
อ่าให้อุ้มสเปรย์ให้ลองหน่อย เฮ้ยขวดมันไม่เหมือนกันน่ะ
ใช่ครับ คือถ้าเป็นขวดสีนี้จะเป็นตัว
ในใน
อ่า limited ครับ
อ่ะ limited อ่า
ใช่ครับ คือทางแบรนด์ชอบทำอะไรที่มันพิเศษ
อ๋อโอเคมีกี่ขวดไม่รู้
ใช่ครับ ไม่ไม่มั่นใจครับ
ไม่แน่ใจใช่ไหมคือเหมือนกับทาง
ครับผม
MITH เนี่ยเขาจะถนัดในเรื่องของการแบบออกมาล็อตแรกเนี่ยคือจะให้แฟนๆเนี่ยเก็บขวด limited ก่อน
ใช่ครับ
ซึ่งมันก็จะมีความ แตกต่างกันแบบนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะแบบไหนคือแบบแบบใสก็ดูสวยดีนะดูแบบคลาสสิกดีแต่ตัวนี้ก็จะดูแบบเออเป็นแบบอะไรที่แบบน่าเก็บสะสมใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ครับ
เดี๋ยวเรามาลองดมกลิ่นกันดีกว่า อ๋อเนี่ย
จะให้ความสดชื่นของ
คือ
juniper berry กลิ่นของลาเวนเดอร์แล้วก็เป็น
อ่า
patchouli ครับ
ด้วยโน้ตกลิ่นเขาเนาะก็จะมีความเป็นแบบอ่า
ใช่ครับ
juniper เนาะใช่ไหมมีเบอร์รี่นะให้ความแบบ สดชื่นแต่มีแกมความแบบหวานๆซ่อนเปรี้ยวหน่อยๆ
ให้ feel เหมือนเอาความเป็นอารมณ์แบบ
ใช่ไหม
ocean นะครับ
อ่า
ocean แต่ว่าไม่ marine คือไม่มีความคาวครับ
ไม่คาวอืมถึงมันจะเป็น
ใช่ครับ
aqua แต่ไม่คาวนะ เพราะอาจจะเป็นด้วยอิทธิพลของไอตัวกลิ่นของความเป็นเบอร์รี่หรือพวกนี้แหละเนาะมันก็มาช่วยกันแบบทำให้เนื้อกลิ่นมันดูแบบว่า ไม่คาวอ่ะเออ
อันนี้พี่เป้ว่าเหมาะกับใส่ไป
หอม
แนวไหนบ้างตัวนี้
ก็คืออย่างอย่างที่อุ้มบอกมันแนว ocean น่ะคือจริงๆคือกลิ่นแบบนี้ได้หมดนะจะอยู่ indoor outdoor ได้หมดเลยไปริมทะเลก็จะคือไม่คาวแต่ว่ามันจะให้ความหอมแบบเย็นๆละเลื่อละเลื่อ มีความแกมหวานๆซ่อนเปรี้ยวหน่อยๆอืม หอมดีคือเนี่ยใช้อย่างหน้าร้อนแบบนี้เหมาะ
ครับอ่ะลองลงที่ผิวดูครับ
เหมาะเหมาะเหมาะเดี๋ยวลองลองกับผิวหน่อยเอ๊ะเอ๊ะ <laughs> อืม ส่วนตัวนะส่วนตัวนะด้วยความที่ฝีมือของ Carlos Banham น่ะส่วนตัวจะนึกถึงความเป็นกลิ่นแนวสปอร์ตมีความหอมที่มันจะมีความแบบ เขาเรียกอะไรมันจะซ่อนหวานอยู่แล้วเขาน้ำหอมของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่าง Calvin Klein ที่เรารู้จักกันไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็น Euphoria เนี่ยที่เป็นขวดเหลี่ยมๆนะแล้วก็จะมีแถบเหล็กอยู่ข้างๆเนี่ย
ครับ
มันจะมีความ aromatic มีความหวานแต่ซ่อนความสปอร์ตไว้บางๆเออสำหรับผู้ชายเนี่ยคือน่าจะชอบกันนะส่วนตัวคือน้ำหอมขวดแรกๆในชีวิตเนี่ยคือจะเป็นตัวนี้ด้วยไอ Euphoria เนี่ยคือหอมมากๆแล้วก็นึกไปถึงไอตัวแบบ อ่าโปโลตัว limited edition ต่างๆของเขาอะไรเงี้ยนะแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะจับไปเชื่อมโยงยังไง แต่ว่าเนี่ยมันคือผลงานของอ่าเป็นเป็น signature ของเขาอะเนาะ
ของเขาใช่ครับ
เออดังนั้นแล้วคือมันก็เลยได้รับอิทธิพลมาเต็มๆสำหรับไอ้เจ้า Aqua อะไรวะ
Aqua Blue
Aqua Blue ตัวนี้นะเออคือใครที่เป็นสายสดชื่นแบบเปเป้นี่คือบอกเลยว่า
ถูกใจแน่นอน
โคตรเหมาะเลยถูกใจแน่นอนครับ แล้วก็สงกรานต์นี้นะ <laughs> หน้าร้อนนี้นะ ใช้ยาวๆไปเลยคือแบบเหมาะเหมาะมากๆเลย
ใช่
มีกลิ่นไหนอีกที่ออกมาใหม่
ถ้ากลิ่นที่ออกมาใหม่อีกตัวหนึ่งที่ฮอตไม่แพ้กันก็จะเป็นตัวนูดครับ
อืม อ๋อตัวนูตเอ้ย
ใช่ครับอันนี้เป็นตัวนูด
ตัวเนี้ย เห็นบอกว่า ขายแบบ
ถล่มทลาย
ถล่มทลายอารมณ์แบบเหมือนกับตอนที่ Silver Sparkle เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออ อืม อันนี้จะคนละแนวกับ Aqua Blue ไปเลยคือ
ใช่ครับ
มันจะมีความแบบ อ๋อเป็นกลิ่นแบบเออ
ให้ความเป็น powdery ครับ
powdery แป้งๆเนาะแล้วก็
ใช่ครับเป็นแป้งที่มันไม่ได้แบบเหมือนแป้งมากมัน
อืม
มันเป็นแป้งที่มันมีชั้นเชิงหน่อยครับ
อืม
ไม่ใช่เป็นแบบแป้งไปเลย
อืมอืมอืม
มีความนวลนวลมีความซ่อนอยู่
มันจะมีนวลนวล layer กลิ่น
ใช่ครับมีความเป็นกลิ่นของ
ต่างๆอันนี้ใครใครปรุง
fruity เข้ามาครับเป็นกลิ่นของพีชเป็นแพรครับ
อ๋อกวางตังเบช
ควินตินริชใช่ครับ
กวางตังเบชเป็นคนแต่งกลิ่นนี้เนาะ อืมโอ้ยชอบความมีความเป็น Violet Leaves คือกลิ่นของ Violet Leaf เนี่ยคือส่วนตัวเปเป้ชอบนะ ความเป็น Violet เนี่ยมันจะให้ความเป็นแบบ แป้งแป้งอัมพันอัมพันมีความเป็นคือ Violet มันมันมันสื่อเป็นความเป็นแบบ กลีบม่วงอัมพันอัมพันอะไรเงี้ยแล้วมันก็ให้ความรู้สึกหอมดี คือใครชอบแนวแป้งแป้งอ่ะ คือไอ้คำว่านูดของเขาเนี่ยคือไม่ได้ว่าจะสื่อไปทางแบบแนวแบบอย่างนั้นอย่างเดียวนะ
ตอบโจทย์
แต่ความว่านูดนี่คือเหมือนกันมันเผยเผยกลิ่นผิวที่หอมสะอาดสะอาดอ่ะ
ใช่ครับ
ผิวออกแบบผิวติดแป้งอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
หอมแบบหอมแบบหน้าซุกหน้าซุนอะไร <laughs> ประมาณเนี้ยครับ
ขวดก็
แล้วดูขวดดิ
สวยด้วยครับ
สวยด้วยเห็นไหมเนี่
ใช่ครับตัวนี้คือขายมาหนึ่งเดือนแล้วตอนนี้ก็ยังเป็นที่นิยมของลูกค้าอยู่ครับ
ย หนึ่งเดือนโอ้ ป๊อปอยู่นะ <laughs> เออป๊อปแค่ไหนก็คือแบบว่า
ใช่ครับ
ขายแบบตามหากันให้ควักเลยใช่ไหมแต่ตอนนี้คือวางปกติแล้ว
ใช่ ใช่ครับ มีจำหน่ายครับ
อ่ามีจำหน่ายปกติแล้วเนาะก็ประมาณแต่อีเนาะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็จะมีเป็นลายที่เป็นแบบ season
อ๋อโอเคเป็น season ตัวนี้ก็จะมีเป็น
ใช่ครับ
Winter Winter Song Autumn Leaves มี
ใช่ครับ
Summer Dream Spring Breeze
ใช่ครับอันนี้เป็นผลงานของคุณเกวนตินหมดเลยครับ
อ๋อพวกนี้ก็จะเป็น อ๋อกวางตังหมดเลย อือฮึอือฮึ พวกนี้ยังไม่เคยลอง อืม อันนี้ที่ไหน
Winter Song
ฮะ
Winter Song ครับ
เอา Winter Song
ได้
อันนี้เป็น Winter Song นะครับ เดี๋ยวเรามาลองสิ
เบสวางไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ
Winter Song
ดมเสร็จแล้ว
อืม หอมมาก อันนี้ก็จะออกมีความเป็นแบบ สดชื่นเหมือนเหมือนกิน corridor หอมๆอ่ะเข้าใจคำว่า corridor หอมๆไหมเหมือนเราไปเดินอยู่ตรงแบบเดินอยู่ในห้างหรือว่าในโซนที่แบบว่า มีความหอมๆออกแนวแบบหวานๆซ่อนเปรี้ยวอยู่กับตัวนี้นะเพราะมันจะมีความเป็นแบบอ๋อนี่เลยนี่นี่นี่ตรงนี้มันจะมีความเป็นมีมีพีชนะครับมี blackcurrant มี jasmine มี white floral นะครับโอ้หอมอ่ะ Lily de Vallée นี่คือ หอมหอม อืมกลิ่นต่อไปนะครับเป็น
Autumn Leaf
Autumn Leaves นะครับ Autumn Leaves ตัวนี้
ตัว <coughs> นี้จะเป็นมีความเป็นแบบส้มบวกคาราเมลครับ
โอ้ย อืมเจอเมื่อกี้จะบอกว่า <laughs> เขาบอกว่า Autumn Leaves ใช่ไหมเราก็นึกถึงว่าเฮ้ยมันกลิ่นใบไม้อะไรวะพอดมเสร็จปุ๊บคาราเมลพุ่งเข้าจมูกก่อนกลิ่นแรกเลย
ใช่
มันจะให้ความรู้สึกแบบ อุ่นๆอ่ะ อันเนี้ยให้ความรู้สึกแบบอุ่นๆ รู้สึกแบบถ้าใช้ในช่วงหน้าหนาวอะไรเงี้ยเนาะแล้วมีกลิ่นนี้เข้าไปอ่ะมันจะรู้สึกแบบ เหมือนมันอบอุ่นอ่ะ <laughs> ประมาณนี้นะเออหอมดีหอมดีครับ มีความส้มๆมี cinnamon ด้วยนะเออ tonka bean อ่ะ Summer Dream ตรงนี้ Summer Dream ตรงนี้นะครับ
เป็นลูกพีชลูกแพ้รครับ
โอ
เป็น pepper
ตัวนี้นี่คือเขาบอกอยู่แล้วมันคือ Summer นะ Summer Summer Dream ไม่ใช่ Summer Breeze เมื่อกี้พูดผิดใช่ไหม Summer Dream นะครับ ก็คือเป็นแบบว่า โอ้โห <laughs> เป็นเป็นแบบเป็นฝันตอนแบบในฤดูฤดูร้อนเลยนะ
ตัวนี้จะมีกลิ่นของลูก fig แล้วก็เป็นเวติเวอร์แล้วก็เป็นมอสครับ
อ่ะ อ่าเป็นกลิ่นแบบออกแนวแบบช่วงฤดูร้อนนั่นแหละเนาะก็จะมีความแบบอะไรแบบแนวแนวนี้นะอืมเผื่อใครชอบนะ มามาลองดูได้นะครับ Summer Dream นี้ก็หอมหอมเลย
ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดแล้ว อันนี้
นะไหน
ชอบส่วนตัว
อ๋อตัวนี้อ่า บี เอ ในตำนานเราเขาบอกว่าเขาชอบส่วนตัวสำหรับ Spring Breeze ตัวนี้นะอืมแต่ลองดมซิอ่า Spring Breeze ส่วนตัวมีด้วย <laughs> ผมไม่ได้รีวิว
ลืม <laughs>
แล้วก็อ่า Spring Breeze เนี่ยคือมันจะให้ความรู้สึกเหมือนกับแบบเป็นการ refresh นะ มันจะ refresh คือเราเราสัมผัสกลิ่นแรกไปเราจะรู้สึกว่ามันมันเป็นกลิ่นที่ให้พลังสำหรับในแต่ละวันนะสมมุติว่าตอนเช้าๆแต่ละวันนะส่วนตัวก็ก็ใช้กลิ่นนี้เหมือนกันนะ Spring Breeze นะที่อุ้มบอกว่าอุ้มชอบเนี่ย
ใช่
คือเช้าวันไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังงัวเงียงัวเงียยังไม่ตื่นอ่ะถือว่าเป็น wake up call สำหรับสำหรับเราแล้วอ่าสำหรับเราได้เลยนะคือพอสเปรย์เข้าไปปุ๊บแล้วมันคือแบบตื่น <laughs> ตื่นเถิดชาวไทยนะ Spring Breeze นะ หอมอ่ะหอมอ่ะอุ้มเขาแนะนำนะมาลองดูกันได้นะอ่ะ
ก็มีตัวอื่น มากมายก็
อ่าอ่ะให้แนะนำหน่อยแนะนำอ่ะสำหรับการมาเปิดสาขาใหม่ที่เมย่า
ก็ลอง ครับ
อุ้มฝากอะไรสำหรับแฟนๆน้ำหอมมิตรกับโปรดหน่อย
ก็ลูกค้าก็เข้าแวะมาลองได้เหมือนเดิมครับ ไม่จำเป็นต้องมาซื้อนะครับ แวะเข้ามาลองเราก็ดีใจแล้วครับ แค่มาเยี่ยมมาคุยเราก็ยินดีต้อนรับครับผม
ที่แน่ๆเลยคือลูกค้าหรือว่าแฟนๆน้ำหอมมิตรกับโปรดเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเออการที่ได้เข้ามาในเคาน์เตอร์ของมิตรและโปรดเนี่ยรู้สึกแบบเป็นกันเองใช่ไหมอย่างที่เราเคยเห็นเห็นกันเนาะในหน้าสื่อพวกแบบ Facebook อะไรก็แล้วแต่เนาะก็จะเห็นได้ว่าลูกค้าเนี่ยก็จะรู้สึกชื่นชมนะเวลาเข้ามารู้สึกเป็นกันเองเพราะว่าอย่างที่เห็นคืออุ้มเนี่ยก็จะให้การบริการแบบเต็มที่เลยใช่ไหมใครอยากลองกินไหนก็คือ
ได้เต็มที่ครับ ไม่หวงไม่ไม่หวงไม่กักอยากฉีดได้เลยครับเต็มที่
ไม่อั้นไม่ห่วง เสมือนว่าเป็น owner นะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะก็เอาเป็นว่าใครที่เอ่อมาจะมีแผนจะมาเที่ยวเชียงใหม่หน้าสงกรานต์นี้เนาะ
ใช่ครับ
เออแล้วรู้สึกแบบไม่อยากพกน้ำหอมมาเนาะ
แวะเข้ามาฉีดได้เลย
มาเออมาฉีดมาฉีดเลยฉีดแล้วออกไปเล่นหน้าเมย่าเขาก็เล่นกัน่
ใช
ตุ้มตามใช่ป่ะ
ใช่ครับ
<laughs> นะหรือจะมาซื้อไปด้วยก็ซื้อกลับพกติดกับกรุงเทพไปด้วยหรือว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ก็พกกลับไปด้วยไม่ต้องเอาน้ำหอมมานะมาซื้อที่นี่
ครับผม <laughs> ก็มีขออนุญาตฝากโปรโมชั่นช่วงเปิดสาขาครับ
ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยว ยังไง อ่ะฝากหน่อย
ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนานี้นะครับ
อืม
ก็
อ่า
สมาชิกทั่วไปครับ
อ่ะ
ที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว ก็ได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับแล้วก็ถ้าลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่ยังไม่มีสมาชิกครับ
อ่าฮะ อืม
ก็จะได้จะได้สมัครสมาชิกแล้วก็ได้ลดเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อืม
ปกติซื้อครบ สองพัน ถึงจะได้สมาชิกนะครับ แต่ว่า
อ่าตอนนี้ได้เลย
ก็ได้เลยสมาชิกเลยครับ
คือสามารถเปิด member ได้เลยตั้งแต่ขวดแรก
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าไม่ต้องถึง สองพัน
ใช่ครับ
อ่าโอเคก็คือตอนนี้เลยนะสามสิบเอ็ดมิอ่ามีนาโอเค
สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้ครับ
ก็มาได้นะก็คือมาเปิด member กันได้ตั้งแต่ขวดแรกเลยนะ
ใช่ครับ ที่นิมมานซอยหนึ่งก็แวะเวียนไปได้เหมือนเดิมครับ
ได้โปรโมชั่นนี้เหมือนกันไหม
ไม่ได้โปรโมชั่นเฉพาะที่สาขาเปิดใหม่
อ๋อโอเค โอเคเฉพาะที่เมย่านี้เนาะแต่ก็อย่างที่บอกเนาะเพราะว่าการมาเมย่านี่คือสะดวกครบครันเลยนะ
ใช่ครับ ก็สะดวกครับ
มาทานข้าวมาดูหนังมาซื้อน้ำหอมแหม
แต่ถ้าแบบลูกค้าคนที่ชอบความเป็น private
<laughs> เออ
ชอบความเป็นส่วนตัวหน่อยก็
อยากมีมุมนั่งมีเครื่องดื่มให้ได้ดื่มก็ไปนิมมานซอยหนึ่ง <laughs> นะครับทางด้านนู้นฝั่งตรงข้ามนะอ่ะโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเปเป้เนี่ยน่าจะได้ไปสักตัวหนึ่งอุ้มว่าตัวไหนดีเหมาะกับพี่เป้
ใช่ ครับ ก็น่าจะเป็น Aqua Blue
<laughs> Aqua Blue ใช่ไหมก็คือตัวนี้เลยก็อันนี้เพิ่งเพิ่งออกมาเลยใช่ปะ
ใช่ครับ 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 เพิ่งออกมา
อ่า
ได้เมื่อตอนต้นเดือนนี้ครับ
ต้นเดือนนี้เองนะเออแต่ก็คือดมแล้วก็คือน่าจะเป็นสายของเปเป้นี่แหละเพราะว่าใครๆก็รู้ว่าเปเป้ <laughs> ชอบความเป็นแบบ aquatic ใช่ไหมแล้วก็เป็นกลิ่นหอมสะอาดสะอาดผมว่ามันก็ถูกจริตกับผมจริงๆก็เดี๋ยววันนี้เราจัดไปเลยแล้วกันนะสำหรับ Aqua Blue ตัวนี้นะเออเนี่ยเนี่ย
ครับ
อ่ะก็จัดไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Aqua Blue ครับของ MITH กลิ่นนี้เลยนะก็คือ ผมก็รู้สึกว่าเออมันก็โอเคกับกับความเป็นแบบสายสดชื่นนะแล้วตอนนี้คือเราเข้าสู่หน้าร้อนแบบเต็มลูปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจะไปใช้กลิ่นที่มันหนักๆสำหรับผมเองคือผมว่าผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ Aqua Blue ตัวนี้คือนะใครชื่นชอบความเป็นแนวกลิ่นแบบเอ่อโปโลนะครับ Ralph Lauren เนาะโปโลสปอร์ตโปโล Blue ที่เขาเป็นเป็นแบบ limited edition จะเป็นน้ำหอมกลิ่นที่มีความแบบสปอร์ตซ่อนหวานกลิ่นแนวๆนั้นน่ะคือผมบอกเลยว่า Aqua Blue นี่คือตอบโจทย์มากๆ แล้วก็สำหรับ Carlos Bannon นะครับคือผลงานของเขานี่คือสำหรับดีไซเนอร์แบรนด์หรือว่า niche brand ต่างๆเนี่ยหลายๆคนจะรู้กันดีอยู่แล้วว่า เขาฝากผลงานเอาไว้ได้เยี่ยมยอดอะไรยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับ MITH นะครับ Aqua Blue ตัวนี้คือผมบอกเลยว่า ไม่ผิดหวังครับ เอาไปแล้วนะ เอาไปแล้ว <laughs> โอเค มาลองกันได้นะสำหรับใครที่อยู่เชียงใหม่ หรือว่าใครที่มี plan ที่จะมาเที่ยวเชียงใหม่ในช่วงสงกรานต์นี้ หรือว่าจะช่วงปีใหม่ก็แล้วแต่หรือจะยังไงก็นะมาแวะเวียนที่นี่ได้ครับ สาขาที่สองนะครับสำหรับ MITH แล้วก็โปรดที่จังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนิมมานซอยหนึ่งแล้วนะครับ แวะมากันเยอะๆนะ มาเจอเปเป้ได้นะ <laughs> แต่วันนี้เดี๋ยวไปก่อนนะ ขอไปดมความหอมกับ Aqua Blue ก่อนไปแล้วครับบ๊ายบาย